สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ เมื่อวานคุณผู้ชมก็ได้ชมกันไปแล้วนะคะว่าเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านเป็นอย่างไร วันนี้เราไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับกิจกรรมหลักของการดำเนินโครงการ คือการฝึกอบรมเกษตรกรทั่วไปจำนวน สี่ร้อย ราย โดยแบ่งเป็นรุ่น รุ่นละ สี่สิบ คน รวม สิบ รุ่น ใช้หลักสูตร สาม วัน สอง คืน และใช้ห้วงระยะเวลาในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าสาม การฝึกอบรมเกษตรกรอาสา จำนวน ยี่สิบแปด ราย ใช้หลักสูตร ห้า วัน สี่ คืน และฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าห้าสาม เนื้อหาและสาระของหลักสูตรที่ทางศูนย์จะให้แก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมอบรม ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรตามแนวทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น หนึ่ง หลักการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ สาม การเตรียมและขยายจุลินทรีย์เพื่อผลิตน้ำหมักไว้ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร และเพื่อบำบัดกลิ่นในบ่อเลี้ยงปลา คอกสัตว์ และที่อยู่อาศัย สี่ การปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน ห้า การเลี้ยงปลาและกบในบ่อดินปูด้วยพลาสติก หก การเพาะเห็ดชนิดต่างๆไว้บริโภคในครัวเรือน เจ็ด การผลิตน้ำยาซักล้างเพื่อใช้ในครัวเรือน แปด การผลิตน้ำลูกยอ น้ำสวรสเพื่อบำรุงสุขภาพ เก้า การแปรรูปปลาดุกเพื่อเพิ่มมูลค่า สิบ การเผาถ่านเพื่อผลิตน้ำส้มควันไม้ สิบเอ็ด การผลิตก๊าซชีวภาพ และ สิบสอง การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน สิ่งเหล่านี้ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินการพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว จะสามารถพึ่งตนเองและนำพาตนเอง รวมทั้งครอบครัวให้บรรเทาและหลุดพ้นจากความยากจนได้ สำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครเข้ารับการอบรมได้ โดยติดต่อสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรัง ศาลากลาง จังหวัดตรังชั้นห้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หก หรือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนังควาย โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า เจ็ด
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง คุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตรังศาลากลางชั้นห้าค่ะพรุ่งนี้จะจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ